นี่คือภาพความคืบหน้าโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นหนึ่งใน 11 จังหวัดของโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรจากภาวะวิกฤตภัยแล้งเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีแหล่งน้ำในการทำระบบประปาหมู่บ้านและแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภค จังหวัดศรีสะเกษประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภครวมถึงคุณภาพน้ำที่ไม่ได้มาตรฐานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 อุบลราชธานีได้สำรวจสภาพความเหมาะสมพร้อมเจาะหาแหล่งน้ำบาดาลดำเนินการในพื้นที่ 2 อำเภอคืออำเภอศรีรัตนะและอำเภอพยุงบประมาณรวมกว่า 70 ล้านบาทซึ่งขณะนี้ทั้ง2อำเภอดำเนินการไปได้กว่า90%แล้ว ด้านนายบุญเพ็งพรหมานนท์นายกเทศมนตรีตำบลศรีรัตนะที่ได้ร่วมติดตามความคืบหน้าของโครงการบอกกับผู้สื่อข่าวว่าในพื้นที่เทศบาลตำบลศรีรัตนะขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งต่อเนื่องมากกว่า 20 ปีแล้ว
ปัญหาก็คือ น้ำบางส่วนนี่ มันเค็ม นะครับต้อง ใช้ในเรื่องของ การปรับปรุงให้น้ำสามารถใช้ได้ ก็เป็นปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักปลูกต้นไม้ ไม่สามารถที่จะใช้น้ำเหล่านี้ ในการเกษตรได้ครับ
ด้านนางสมทรงพิมพ์ทองชาวอำเภอศรีรัตนะรู้สึกปลื้มใจที่จะได้ใช้น้ำสะอาดจากโครงการเพราะประสบปัญหาจากน้ำใช้ไม่เพียงพอและไม่มีคุณภาพในหน้าแล้งเพราะต้องใช้น้ำประปาหมู่บ้านที่เปิดปิดเป็นเวลาและน้ำเป็นตะกรันใช้หุงข้าวและซักผ้าขาวไม่ได้น้ำที่จะได้ใช้จากโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้จึงถือเป็นความหวังในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นที่จะได้ใช้น้ำที่มีคุณภาพและมีอย่างเพียงพอต่อการใช้ในชีวิตประจำวันและใช้ในการเกษตรของครอบครัวด้วย
ดิฉันปลาบปลื้มและภาคภูมิใจมากที่จะได้ใช้น้ำพระราชทานจาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ พวกเรา ก็จะช่วยกันดูแลบำรุงรักษาแล้วก็ใช้น้ำอย่างมีคุณค่า
ความคุ้มทุนที่ได้ประโยชน์ก็คือประชาชนได้ประโยชน์ได้ใช้น้ำ สะอาด เป็นไปตามมาตรฐานน้ำดื่มอนามัยโลก
พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลศรีรัตนะรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานโครงการ ทรัพยากรน้ำบาดาลขนาดใหญ่ นะครับมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรอย่างยั่งยืนครับ
สำหรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอศรีรัตนะคาดว่าแล้วเสร็จเดือนมีนาคม 2565 มีราษฎรที่จะได้รับประโยชน์จำนวน 7,095 ราย หรือ 1,368 ครัวเรือน พื้นที่เกษตร 5,120 ไร่ โรงพยาบาล 1 แห่ง สถานีตำรวจ 1 แห่ง และโรงเรียน 1 แห่ง ส่วนที่อำเภอพายุคาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนเมษายน 2565 มีราษฎรที่ได้รับประโยชน์ 4,652 ราย หรือ 1,189 ครัวเรือน พื้นที่เกษตร 4,410 ไร่ โรงพยาบาล 1 แห่ง สถานีตำรวจ 1 แห่ง และโรงเรียน 1 แห่ง ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 อุบลราชธานี จะได้ทดสอบระบบก่อนส่งมอบให้หน่วยงานท้องถิ่น บริหารจัดการต่อไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ประยุรรัตน์เข็มทิศ NBT อีสาน รายงานจากจังหวัดศรีสะเกษ